สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ พบกันอีกแล้วกับช่อง โนอาห์การ์เด้น นะครับ วันนี้เนี่ยเพชรจะชวนเพื่อนๆมาพูดคุยนะครับ เกี่ยวกับเจ้าบอนสีตัวนี้เลยนะครับ เป็นบอนสีที่ มีเยอะมากในถิ่นภาคใต้นะครับ แล้วก็หลายคนเนี่ยที่ชอบบอนสีแล้วก็สั่งหัวบอนสีเนี่ยนะครับ อาจจะเอามาผ่าหรือว่าอาจจะเอามาปลูกต่อเนี่ยโดนหลอกเป็นประจำเลยนะครับ สั่งแบบนู้นแบบนี้ เนื่องจากบอนสีตัวนี้เนี่ยนะครับเขาค่อนข้างที่จะมีความคล้ายคลึงมากๆเลยนะกับบอนสีตัวอื่นๆเนี่ยนะครับดังนั้นเผื่อใครสั่งหัวบอนสีเนี่ยแน่นอนมันไม่สามารถที่จะระบุชัดเจนได้เพราะเราไม่เห็นต้นนะครับเราก็ต้องระวังให้ดีนะครับเพชรเนี่ยก็โดนมาแล้วเหมือนกันนะครับจริงๆแล้ว F ตัวพันธุ์ที่เป็นพันธุ์บ้านๆแต่มีราคาค่อนข้างใช้ได้ไปหลายตัวนะครับแล้วก็กลายเป็นนกตลอดเลยพอพูดอย่างนี้แล้วทุกคนก็นึกออกแล้วว่าบอนสีที่จะมาคุยในวันนี้ก็คือเจ้านกกระทานั่นเองนะครับตัวนกกระทาเนี่ยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการหรือว่าเป็นแนวทางว่าถ้าคนหลายๆท่านเนี่ยไปซื้อบอนที่เป็นต้นแล้วเนี่ยนะครับ เผื่อเป็นแนวทางว่าอย่าโดนหลอกก็แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพชรก็เลยพาหมูมาสังเกตนะครับลักษณะของเจ้าบอนนกกระทากันนะครับจริงๆแล้วเจ้าบอนนกกระทาเนี่ยนะครับสังเกตวิธีการสังเกตเนี่ยสังเกตไม่ยากเลยเพื่อนๆนะครับมาดูกันว่าลักษณะแท้จริงเนี่ยลักษณะของเจ้าบอนสีนกกระทาเนี่ยนะครับมีลักษณะอย่างไรเนาะจริงๆแล้วตัวนี้จะมีความคล้ายคลึงมากๆกับตัวเจ้าบอนสีที่เราเรียกว่า โทษทีนะครับเพื่อนๆ ไปต้องเอ็ดหมาก่อนนะครับเมื่อกี้ stop ไปแล้วก็ไปเอะหมามานะครับจริงๆแล้วมันมีความคล้ายคลึงมากๆเลยกับอีกตัวหนึ่งก็คือเจ้านกสีอุสาใช่ไหมแต่นกกระทาเนี่ยจะถูกกว่าเจ้านกสีอุสานะครับแต่อันนี้เพชรขอพูดเฉพาะในส่วนของตัวนกกระทาเนาะเพราะเพชรไม่ได้มีเจ้านกสีอุสานะครับเอฟผิดมาจริงๆแล้วไม่ได้ตั้งใจซื้อเขาหรอกนะครับไอตัวเจ้านะครับนกกระทาเนี่ยนะครับแต่มันบังเอิญได้มาก็เลยเอามาพูดเป็นแนวทางแล้วก็เป็นอุทาหรณ์เนาะนะครับลักษณะเด่นของเจ้านกกระทาเนี่ยเพื่อนๆดูโครงสร้างของใบของเขาก่อนนะครับอันดับแรกทั้ง2ตัวนี้เนี่ยเป็นนกกระทาหมดเลยนะครับนกกระทาบางตัวเนี่ยอาจจะมี จุดๆเนี่ยเป็นสีชมพูนกกระทาบางตัวก็อาจจะมีจุดเป็นสีขาวๆนะครับคล้ายๆกันนะครับแต่พอแยกออกได้นะครับความลักษณะชัดเจนของเขาเนี่ยเพื่อนดูนะกระดูกของนกกระทาเนี่ยนะครับดูบนพื้นใบก่อนนะครับดูบนใบด้านบนก่อนเพราะเป็นตัวที่เราดูแล้วจะสะดุดตามากที่สุดเลยนะครับตัวนี้เนี่ยนะครับก็ดูที่กระดูกก่อนนะครับกระดูกของใบเนี่ยของเขาเนี่ยจะเป็น สีออกชมพูครับเพื่อนๆเป็นสีชมพูเหมือนกับชมพูปนแดงนะครับเข้มๆอ่ะเพื่อนๆนะครับถือว่าเป็นสีชมพูก็แล้วกันเป็นสีชมพูเข้มนะครับเนี่ยกระดูกเขาเรียกกระดูก สะดือก็สีเดียวกันนะครับสะดือก็คือตรงปุ่มตรงเนี้ยนะครับ สะดือก็เป็นสะดือสีเดียวกันนะครับกับตัวกระดูกใบนะครับใบของเจ้าบอนสีส่วนพื้นจะเป็นพื้นสีเขียวครับเพื่อนๆเป็นพื้นสีเขียวนะครับเม็ดสีของเขาที่เป็นจุดแต้มต่างๆเนี่ยนะครับจะเป็นตัวแบบประปรายไปนะครับจะเป็นเหมือนกับประปรายเหมือนกับพวกสาวน้อยปะแป้งนะครับ จะมีสีขาวบ้างสีชมพูบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่จะเป็นสี อ่อนๆนะครับ จะเป็นสีอ่อนๆนะครับ อันนี้ก็พูดตามประสบการณ์ของเพชรนะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่ได้สังเกตมานะครับแล้วก็อันนี้คือพื้นของเจ้านะครับ นกกระทาเป็นลักษณะใบด้านบนนะครับส่วนลักษณะอันตัวนี้ไม่เกี่ยวนะเพื่อนๆตัวนี้เนี่ยเพชรตั้งไว้ข้างๆนะครับ อันนี้จะเป็นลูกไม้ป่าก้านดำนะครับ ซึ่งเพชรเคยทำคลิปไว้แล้วนะ ส่วนลักษณะก้านเพื่อนๆดูลักษณะก้านนะครับของเจ้านกกระทานะครับ เห็นไหมก้านของเขาเนี่ยจะดูง่ายๆมากครับ นกกระทาเนี่ยจะเป็นก้านที่เขาจะเรียกว่าอะไรนะ เป็นสะพานนะครับ เป็นสีเส้นสะพานที่เชื่อมต่อยังตัวใบนะครับ ก้านใบก็คือก้านที่ชูช่อขึ้นมานะครับ เพื่อนๆดูนะ ก้านของเขาจะแยกชัดเจนมากนะครับเขาจะมีเหมือนกับโดยปกติจะมี2ฝั่งนะครับก็คือจะเป็นฝั่งก้านเขียวหรือว่าอาจจะออกขาวๆเนาะครึ่งหนึ่งแล้วก็จะเป็นสะพานเหมือนสะพานสองสีเพื่อนๆนะครับ แล้วก็สะพานดำนะครับเห็นไหมเนี่ยนะครับ จะเป็นสะพานดำแถบนะครับ แล้วก็ตีขึ้นไปนะครับ จนถึงตลอดจนถึงก้านใบนะครับ หรือว่าถ้าตัวเล็กก็เหมือนกันครับเนี่ยเพชรบอกแล้วว่าเพชรเอฟหัวมาอันนี้เป็นตัวเล็กที่ใช้ผ่านะครับก็เหมือนกันครับเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยครับ ก้านเนี่ยไอตัวนี้ก้านเขียวแล้วชัดเจนนะครับเป็นนกกระทาอย่างแน่แท้นะครับ เห็นไหมก้านนี้เขียวฝั่งนะครับแล้วก็มันจะมีฝั่งดำแต่ต้นมันยังเล็กๆอยู่อันนี้จะดำน้อยๆนะครับเนี่ยเหมือนแถบต้นนี้ก็จะเริ่มเห็นละแถบดำ นะครับ อันนี้จะเป็นนกกระทาหมดเลยเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมเป็นเอฟมาก็โดนหลอกอ่ะเนี่ยนะครับ เนี่ยพวกนี้จะเป็นนกกระทาหมดเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็แค่เอามาให้เพื่อนๆได้ดูเป็นลักษณะสังเกตเนาะนะครับอาจจะไม่ได้โดนจะไม่ต้องโดนพวกมิจฉาชีพอะไรหรอกนะครับแต่ถ้าเป็นการสั่งหัวมานะครับเอามาผ่าเอามาอะไรเนี่ยมันก็ควบคุมได้ยากนะเพชรว่าอันนี้ก็ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับซื้อจากเจ้าที่เชื่อถือได้แต่ถ้าเป็นต้นใหญ่ๆแบบนี้แล้วนะครับเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็ไม่น่าจะโดนหลอกเนาะเพราะว่าข้อแตกต่างนะครับกับบอนสีตัวอื่นๆหรือว่าบอนสีที่เราเป็นเป้าหมายที่เราอยากจะซื้อมาเนี่ยมันมีความชัดเจนอยู่แล้วนะครับโอเคนะครับ อันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้แหละเพื่อนๆนะครับที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับข้อ <coughs> ลักษณะนะครับข้อเด่นชัดของตัวเจ้านกกระทานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากเพื่อนๆด้วยนะครับถ้าชอบก็กดไลค์ใช้กดแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจนะครับสำหรับการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับอีกไปต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ